ก็แนะนำตัวนิดนึงนะครับก็ผมพีรชัยจันทราชนะครับก็มีน้องปนัดดาคนหมั่นนะครับก็เป็นคู่ร่วมธุรกิจนะครับปัจจุบันก็ เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับตอนนี้นะครับก็ลูกยังเล็กอยู่ยังเอามาไม่ได้นะครับก็ขอเสียงปรบมือให้เธอดังๆถึงบ้านนิดนึงครับ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของผมนะเนี่ย แต่เราเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้ครับเราไม่ต้องการฉลองใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเราจะไปฉลองที่เนเธอร์แลนด์นะครับปีหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการฉลองวันครบรอบของเราก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเดี๋ยวก็ไปใช้ชีวิตทีหลังนะครับก็ขอบคุณเพื่อนนะครับคุณพี่คุณไม้นะครับที่บางแสนเป็นผู้สปอนเซอร์นะครับขอบคุณพี่แม็กพี่โอนะครับโค้ชตลอดเส้นทางของพวกเรานะครับขอบคุณพี่กัญญาได้ดงชัยพี่หมูกมลรัตน์นะครับ upline ที่ให้การสนับสนุนผมตลอดเวลานะครับแล้วก็ขอบคุณลุงหมอโทนี่ป้านันทันจิลานะครับผู้นำทีมนวมินทร์แล้วก็ป้าออนอนงศิริลังคามนนท์นะครับผู้นำ CCS ของพวกเราทุกคนนะครับปรบมือให้ upline พวกเราทุกคนนะครับ โอเคนะครับก็ประวัติผมนิดนึงแล้วกันนะครับก็พอจะมีเวลานิดหน่อยนะครับผมก็เป็นลูกครูอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับอยู่บ้านหลังคาสังกะสีแบบนี้ครับบ้านก็ไม่ได้รวยนะครับไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายสร้างเนื้อสร้างตัวเองหมดนะครับพ่อก็ทำงานคนเดียวนะครับเลี้ยงลูก3คนเมีย1คนเท่าที่พ่อบอกไว้นะครับพ่อมีเมีย1คนนะครับแล้วก็พี่สาวคนนี้ครับนี่แม่ของน้องฟอร์ดเขาเนี่ยครับจบปริญญาโทนะครับเป็นคุณครูนะครับพี่คนนี้ก็อยู่สหกรณ์จังหวัดที่ร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นครอบครัวข้าราชการทั้งบ้านมีผมคนเดียวที่ไม่ใช่ข้าราชการนะครับแล้วก็มาเรียนที่ม.บุรพานะครับก็เป็นรุ่นพี่ของน้องๆหลายคนในนี้นะครับเมื่อ20กว่าปีที่แล้ว นะครับก็ ข้ามมันไปนะครับก็ จบคณะสาธารณสุขแต่ว่าเรียนด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็เลยทำงานด้านเหมืองแร่ด้านเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับก็ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาให้หลายๆหน่วยงานนะครับก็เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมยังทำคู่กันกับแอมเวย์มาตลอดนะครับ แล้วก็นี่คืองานที่ผมทำนะครับก็พอได้มีโอกาสได้ช่วยชาติบ้านเมืองพอสมควรนะครับก็ได้อยู่กับเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเรื่องของการไปบรรยายนะครับก็เป็นพนักงานทำงานเอาโล่ทุกปีครับก็มีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพอสมควรนะครับมีโอกาสได้ลงหนังสือพิมพ์มีโอกาสได้โดนตำรวจจับ นะครับจับมือนะครับมอบโล่นะครับนี่ท่านอธิบดีตำรวจเมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปบรรยายให้หน่วยงานต่างๆนะครับก็ดูหน้าที่การงานก็คือมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆครับก็มีความสุขไม่ได้สนใจว่าจะต้องมาขายสบู่ยาสีฟัน ไม่ได้สนใจว่าตัวเองต้องมาเป็นคนสาธิตยาสีฟันนะครับแล้วภาพลักษณ์ที่สร้างไว้ก็ไม่มีอะไรเหมาะสมจะมาขายยาสีฟัน นะครับผมไม่มีความเกี่ยวข้องกับสบู่และผงซักฟอก <laughs> นะครับเพื่อนชวนมาขายแอมเวย์เราก็รู้ว่าแอมเวย์ขายอะไรเราก็เลยไม่ได้สนใจมันครับเพราะว่าดูมาดกับที่สร้างไว้ก็คือมันก็ดูเท่ๆเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนก็ใช้เวลานานอยู่ครับกว่าจะเปิดใจได้ว่าแอมเวย์เป็นธุรกิจใหญ่แอมเวย์เป็นธุรกิจที่น่าสนใจยังไงนะครับก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับ ถึงจะเปิดใจไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ใช้เวลาตั้ง18เดือนถึงจะเป็น 20% ได้นะครับแล้วก็ใช้เวลารวมทั้งหมด3ปีก็เป็นแพลตินัมนะครับ ก็เป็นพวกนั้นเนี่ยในยุคที่คุณโจ้เริ่มเข้ามามีบทบาทกับพวกเรานะครับนี่คุณโจ้ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการอาวุโสแผนกประสานงานธุรกิจนะครับมันก็เติบโตไปด้วยกันนะผมกับคุณโจ้ก็เติบโตมารุ่นเดียวกันนะครับเขาก็เติบโตทางสายแอมเวย์ผมก็เติบโตในสายธุรกิจนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาอยู่ในแถวหน้าจัดกิจกรรมต่างๆให้ทีมนะครับมีโอกาสได้เป็นแขกปราศัยมีโอกาสได้เอาเงินจากแอมเวย์เนี่ยมากู้ซื้อบ้านเพราะว่าเคยเอาเงินจาก การทำงานหลายๆงานไปกู้ไม่ผ่านนะครับ หน้าใหญ่ๆเมื่อกี้ครับกู้บ้านไม่ผ่านนะครับ ความจริงปรากฏเลยครับว่าไอ้หน้าใหญ่ๆกับหนังสือพิมพ์ที่เขาเอาหน้าเราไปลงเอาไปกู้แบงค์แบงค์ไม่รับนะครับ แบงค์ก็ถามว่าคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่เขาไม่ได้สนใจว่าคุณมีชื่อเสียงแค่ไหนเขาไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นใครนะเขาสนใจว่าคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับก็ทำให้ผมเนี่ยก็มีบ้านอยู่เพราะเอารายได้จากการเป็นพนักงานในแอมเวย์ไป ยื่นกู้นะครับแล้วก็ได้บ้านมานะครับสมใจจากเด็กน้อยที่อยู่บ้านหลังคาสังกะสีตอนฝนตกเสียงสังกะสีดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับหน้าร้อนก็ร้อนมากหน้าหนาวหนาวมากนะครับก็ได้มีบ้านดีๆอยู่กับเขานะครับก็ยังไม่ได้เป็นบ้านรวยร่ำรวยอะไรก็ถือว่าใช้ชีวิตได้พอสมควรนะครับก็มีโอกาสได้ทำโรงหนังส่วนตัวมีโอกาสได้ ซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่นี่น้องฟอร์ดนะเนี่ย ทุกคน <laughs> หลานผมเนี่ยเข้าปีหนึ่งมาทำธุรกิจกับผมเนี่ยน้องฟอร์ดตอนนั้นน่าจะสักประมาณ6 ขวบ5 ขวบประมาณเนี้ย เนี่ยคือหลานเนี่ยเขาอยู่กับผมทุกความสำเร็จในชีวิตผม แล้วเขาก็รู้ว่าความสำเร็จของน้าส่วนใหญ่เกิดจากธุรกิจแอมเวย์นะครับเพราะฉะนั้นพอเขาอายุ18ก็คุยกันไม่ยากเพราะมันเสพแอมเวย์มาตั้งแต่อนุบาลแล้ว <laughs> นะครับก็เนี่ยครับก็มีโอกาสได้ดูแลพี่สาวมีโอกาสได้ซื้อรถให้พ่อตาแม่ยายก็คือทุกอย่างทุกวันนี้สร้างเนื้อสร้างตัวมาก็มีงานประจำกับแอมเวย์แล้วก็สามารถสร้างชีวิตจนไม่มีหนี้มีสินเลยนะครับ พวกนี้ที่เคยไปเป็นสมาชิกเขาไว้เนี่ยก็ปิดหมดแล้วนะครับก็ไม่ใช้บริการแล้วกาลครั้งหนึ่งก็เคยพึ่งพาเขาในช่วงบางตอนชีวิตของลูกจ้างอะครับ มันก็มีการเป็นหนี้กันบ้างใช่ไหมครับคนมีหนี้คนมีฝันใช่ไหม ผมมีฝันบานเลยคุณดูดิ <laughs> มีฝันหลายยี่ห้อเลยนะครับก็ตั้งแต่มีรายได้มากขึ้นจากแอมเวย์ก็ค่อยๆปิดโปะไปครับก็ค่อยๆย้ายสะสมจากหนี้สินมาเป็นทรัพย์สินเริ่มมีเงินฝากในบัญชีเริ่มมีเงินเก็บนะครับเริ่มถ่ายถอนรถจากแบงก์ออกมาเนี่ยอันนี้พูดหลายครั้งก็พูดอีกเนาะ คนซื้อรถก็ซื้อได้นะครับแต่ไอ้ทะเบียนรถอยู่ที่บ้านหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะ เพราะว่ากว่าจะผ่อนหมดบางทีมันก็เหนื่อยล้ากับการผ่อนรถจริงไหมครับยิ่งทำงานประจำเนาะเงินเดือนได้มาผ่อนรถผ่อนรถนะครับแต่พอเราไม่มีภาระหนี้สินตอนนี้มันเบามากเลยครับตัวมันเบามันก็สบายมันก็มีความสุขนะครับก็มีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่เพิ่มขึ้นนะครับแม่อยากได้บ้านตากอากาศก็ทำให้นะครับก็ได้พาเขาไปเที่ยวนะครับสโลแกนของผมคือการมีเงินมีเวลาเอาไปใช้กับคนอันเป็นที่รักเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมทำประจำมีเงินมีเวลาเอาไปใช้กับคนอันเป็นที่รักอย่าประมาทนะครับผมเคยอายุ20มาก่อนนะจะบอกให้ ผมเคยทำ MBA ตอน25นะจะบอกให้ ตอนนี้ผม40กว่าแล้วนะครับ อีกไม่นานผมจะ25จะ45แล้วนะ มันเร็วมากเลยนะวันเวลาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งเป้าหมายชีวิตได้ให้เรารีบรวยครับรีบมีเงินมีเวลาเอาไปใช้กับคนเป็นที่รักผมก็พาครอบครัวผมเที่ยวแบบนี้ครับพาครอบครัวผมใช้ชีวิตแบบนี้นะครับเนี่ยหลานผมเนี่ยมันก็อยู่กับผมทุกกิจกรรม มันก็อยู่กับทุกช่วงชีวิตที่ผมใช้ชีวิตมีความสุขนะครับได้ดูแลลุงป้าน้าอานะครับได้พาเขาไปเที่ยวนะครับได้ดูแลครอบครัวทั้งสองครอบครัวทั้งฝั่งของผมแล้วก็ฝั่งของน้องไดนะครับก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองก็สามารถใช้ชีวิตได้ระดับหนึ่งนะครับได้มีโอกาสซื้อสภาพให้แฟนเราพอเรามีรายได้มากขึ้นแล้วมันก็ครอบคลุมเงินเดือนเขาอะแล้วเงินเดือนเขามันไม่เยอะแต่ว่ามันใช้สุขภาพไปแลกเงินเยอะมากนะครับน้องไดเนี่ยอยู่กับสารเคมีอันตรายเยอะมากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มหรอกที่เขาจะเดี๋ยวไปรอเป็นมะเร็งตอนแก่ก็เลยให้เขาออกจากงานมานะครับเขาก็ออกมาเนี่ยตอนน้องไดเจอผมหน้าตาอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เป็นคนมองคนที่หน้าตาแต่แรกนะ เพราะถ้าผมมองผมอาจจะไม่เลือกเธอก็ได้ <laughs> นะครับเนี่ยครับก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่ผมมีโอกาสได้พิสูจน์แผนการตลาดด้วยนะครับไม่ได้ทำธุรกิจเลยครับนอนดูหนังอยู่บ้านเป็นพันเรื่องนะครับอุทิศชีวิตให้ชาบูกับดูหนังนะครับเนี่ยไม่ชวนใครเลยครับเนี่ยนักธุรกิจ0คนสมาชิก1คน0คน1คนเนี่ยไม่ชวนใครเลยแต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาให้ใช้ตลอดเวลาเพราะมันเกิดจากเครือข่ายใช่ไหมครับ ลูกค้าที่เราเคยสมัครไว้คนที่เขาเคยใช้กรองน้ำกรองอากาศครับเขาก็ยังกินยังใช้อยู่ก็ยังมีรายได้ตลอดนะครับโควิดซาผมก็เริ่มอึดอัดจากการอยู่บ้านนานๆจากโควิดผมก็เริ่มเที่ยวเริ่มใช้ชีวิตนะครับเริ่มเดินทางนะครับแล้วก็พาแฟนผมใช้ชีวิตนะครับก็เดินทางค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ไปเที่ยวไปมีเวลาอยู่คนอันเป็นที่รักตามสโลแกนผม แล้วปีที่แล้วก็เป็นปีแรกที่ผมตื่นขึ้นมาทำธุรกิจนะครับก็กลับขึ้นมาลุยใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ทำรายได้กลับขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับปัจจุบันก็แตะหลักแสนแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็ทำแอมเวย์ด้วยทำการบ้านด้วยนะครับ <laughs> งานพื้นฐานก็ทำนะครับการบ้านก็ทำนะครับไม่ละทิ้งสิ่งใด work life balance <laughs> นะครับก็เรียบร้อยครับลูกผมก็เกิดมานะครับในปีที่แล้วแล้วก็คนโชคดีที่สุดคุณก็คิดว่าใคร ก็คนนี้แหละครับเรียบร้อยที่โชคดีที่สุดนะครับก็นะครับวันไหนที่เราท้อที่เราเหนื่อยใจนะครับก็มองดูหน้าเมียกับลูกครับก็หายท้อเพราะอะไรรู้ไหมครับ ค่ารองพื้นค่าลิปสติกค่าแป้งแข็งค่านมค่าอาหารเสริม กำลังใจมาเพียบเลยครับ ใครที่หมดไฟหมดฝันนะบอกเลย เป็นเพราะคุณไม่เคยจะตั้งใจทำอะไรเพื่อใครจริงๆจังๆ เพราะถ้าคุณมีคนที่คุณต้องทำอะไรเพื่อเขาจริงๆจังๆอ่ะคุณไม่มีทางหมดไฟ นะครับถ้าเราหมดไฟแปลว่าเรามองตัวเราคนเดียวเฮ้ยหมดไฟก็พักก็คือทำเพื่อตัวเองก็ไม่เป็นไรไงแสดงว่าคุณรักตัวคุณเองคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นห้ามพูดคำว่าหมดไฟเด็ดขาดนะครับ ก็เนี่ยครับก็ทำให้ผมก็ตอนนี้ครอบครัวก็ถือว่าทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับก็กลับมาเริ่มต้นแอมเวย์ในสถานการณ์ที่เราพร้อมที่สุดแล้วนะครับแล้วคิดว่าจะใช้เครื่องมือนี้แหละครับก็สร้างความสำเร็จขึ้นไปกับทีมงานเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผมเลือกแอมเวย์เพราะอะไรทำไมผมถึงกลับมาบ้าแอมเวย์อีกครั้งหนึ่งมันมีช่วงที่ผมเพี้ยนด้วยนะผมไปศึกษาธุรกิจอื่นว่ามันมีธุรกิจอื่นบ้างไหมที่ทำแล้วได้เงินเท่าแอมเวย์แบบแอมเวย์แต่ไม่ต้องมาทำอะไรเหมือนแอมเวย์ มันไม่มีจริงๆครับผมลองได้ทดสอบไปหลายอย่างแล้วจะไปดูเรื่องแฟรนไชส์เรื่องหุ้นเรื่องตลาดอสังหาคือมันเริ่มต้นที่เงินทุนหมดเลยถ้าคุณไม่มีเงินทุนนะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้เลยในโลกข้างนอกแต่ธุรกิจแอมเวย์ไม่มีทุนมาทำได้เลยจริงไหมครับ วันนี้เนี่ยผมให้น้องนักศึกษาเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มทำงานกับน้องฟอร์ดเนี่ยนักศึกษาก็เจอว่านักศึกษาเนี่ยจะไปทำอะไรวะให้มีเงินเดือนละหมื่นสองหมื่นระหว่างเรียนหนังสือ มีโอกาสให้เขาไหมครับ มันงานพาร์ทไทม์มันก็ไม่ได้นะหมื่นสองหมื่นมันยากมาก จะลงทุนนักศึกษามีทุนไหม ไม่มีคือมันมีโอกาสที่ชื่อว่าแอมเวย์เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่ไม่มีอะไรเลยทำเงิน 2-3 หมื่นต่อเดือนได้คุณคิดดูดิ แล้วถ้าใครเป็นพนักงานประจำนะครับฟังดีๆนะใครสมัครงานบ้างครับใครเคยสมัครงานบ้างใครเป็นพนักงานประจำบ้างยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยพวกเดียวกันนะครับพนักงานประจำนะครับมีบริษัทหนึ่งปิดประกาศหน้าโรงงานครับ รับสมัครตำแหน่งพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่การตลาดเงินเดือน 100,000 บาททำงานสัปดาห์ละ 2-3 วันต่อสัปดาห์สัปดาห์ละ 2-3 ชั่วโมง ช่วงแรกๆจะให้เงินตามผลงานเป็นโปรตามตารางช่วงหลังๆให้เดือนละแสน ไม่จำกัดวุฒิ คุณจะลองไปสมัครไหม เอาจริงๆคุณจะลองไปดูมันหน่อยไหม นี่คืองานธุรกิจเราเลยนะ แต่พอมองเป็นเรื่องของโอกาสในการสมัครงานมันดูเป็นงานที่น่าสนใจ แต่พอบอกมันชื่อแอมเวย์นะโอ๊ยบ่ไปดอก <laughs> คือจริงๆเราก็มองแอมเวย์มันก็คืองานงานหนึ่งมันออกแบบไปแล้วคุณดูนะแอมเวย์ในช่วงแรกนะเดี๋ยวก่อนจะเข้าแผนตลาดนะแอมเวย์ในช่วงแรกนะมันจะเป็น step ใช่ไหมค่อยๆได้ 3% 5% 6% ไหมเหมือนช่วงที่เราทดลองงานไหมครับ เหมือนช่วงเราเป็นพนักงานใหม่ไหม เงินเดือนน้อยๆไปก่อนใช่ไหม แต่ถ้าวันหนึ่งเราทำตามเป้าที่บริษัทเขาตั้งไว้ได้คือเราสามารถเป็นผู้จัดการแผนกเป็น MD เป็นอะไรก็แล้วแต่เงินเดือนมันจะสูงมากจริงไหมครับ มันก็เหมือนการเป็นแพลทินัมเป็นมรกตในแอมเวย์จริงไหม พอถึงเขาให้จริงๆ พอถึงก็ได้เงินแสนจริงไหมครับ แต่ปัญหาคือในงานประจำไอ้คนได้เงินแสนมันมีแค่ไม่กี่คน มันอั้นนะ มันเป็นหวยอั้น มันไม่สามารถซื้อเลขนั้นได้ทุกคนเข้าใจไหม ต่อให้คุณขยันขันแข็งคุณก็ไม่ถึงตำแหน่งนั้น แต่ในธุรกิจแอมเวย์เดี๋ยวคุณฟังแผนกระดาษคุณจะรู้เลยว่าเขาเปิดโอกาสให้ใครก็ได้ไปถึงตำแหน่งที่มีรายได้เดือนละแสนได้ทุกคน มันอยู่ที่เราจะขยันมากพอไหมมันอยู่ที่เราจะเอาไหมนึกออกไหมครับ